สวัสดีค่ะพี่น้องพบช่องแก้มสกาวเดือนลำเพลิน OFFiCIAL ค่ะ มาดูว่า สอ กับบอสนะฮะ ให้เฮ็ดอีหยังเนาะค่ะพี่น้อง เสียงมาลืมบึ้มบั้ม รถพ่วงใหญ่ค่ะพี่น้อง โอ้
ว้าว
<laughs>
ขนาดรถไถก็ยังสิ
เอาหินคุกมาลงแล้วพี่น้องนะคะ
เพราะว่ามันจืดแห้งนะคะ
โอ้บัดที่ใดแท้เพิ่นสิเฮ็ดสะพานค่ะพี่น้อง
แม่นค่ะ
เฮ็ด
ลมบักคักค่ะอยู่นี่
เฮ็ดสะพานเข้าห้องดนตรีค่ะ
เกิบนวล ค่ะ
บ่ได้เล่นหม้องหันมันก็ไปเล่นหม้องอื่นคือเก่าถ้าเบิ่งเป็นหยัง ม่วนเขาล่ะ โอ้พามาเบิ่งรถไถค่ะพี่น้องโอ้โห
มันจืดอีหลีมันจืด มันต่ำ น้ำมาน้ำก็มาหุงมาท่วม
อันนี้คือสองพ่วงแล้วแม่นบ่นี่
แต่ว่าคันใส่หันมันสิมาท่วมนี่เด้อค่ะ
นำก้นมาหยังเยก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรถไถแล้วรถไถรถไถรถไถ
โอ้ย
รถไถอีสมรถไถอีสมพี่น้อง
ทำไรหมองเล่นน้ำมุ้งอิงล่ะ
ไปแล้วพี่น้อง
โอ้ยเห็นแล้วเนาะบวกปลา
ทำไรหมองเล่นน้ำมุ้งอิงมุ้งอิงมากมากค่ะ ลุย
อันนั้นของเล่นผู้เฒ่า
บวก อุ้งอิงมาเล่นน้ำอยู่ เล่นดีดีย่างผ่านย่างหยังถอดเกิบก็มีค่ะพี่น้อง มันก็บวกเลิกโพดอยู่นาน
พาดเบิ่งเกียร์รถเราแบบเท่
ลาตกบวกบักคัก ลาตกบวก ซุมื้อเกิบลาเปลี่ยนซุมื้อ ขี้ตมติดซุมื้อ
<laughs> เขาให้ย่างอ้อมไปทางเวทีพู้นเนาะ
บวกมันเลิก มันลมค่ะ
บวกใหญ่หลายเพิ่นก็เลยมาลึบนี่เห็นบ่นี่
โอ้ยสบายใจได้ปะ
โอ้ยอยากได้หญ้าไปให้งัวเด้นี่ พู้น
สบายใจมาก
หลังโดมแฮ่งแต่อันนี้คักแน่
พี่โพเป็นคนดูงานแทนพ่อนะคะ มีเปิด ถ้าพ่อมาเนี่ยพ่อโจมาดูไฟ
ฝนตกมาแล้วก็น้ำท่วมฝากแหน่เด้อค่ะปู่ โอ้เบิ่งแหน่เด็กน้อยพากันบ่เคยเห็นนั่นรถเจด
บ่แม่นเขาดีใจแม่
อิหยังคั่น
เขาดีใจเขาสิได้ย่าง
โอ้ติ <laughs> นึกว่าแต่แม่นพากันมาเบิ่งรถไถซื่อๆ ต่อไปจะได้เดินสะดวกแล้ว อีกหน่อยก็สิบ่ได้เล่นขี้ตมแล้วค่ะพี่น้อง อ้าว แม่นบ่เนาะนี่เนาะทางบุญกับเพลง บ่ติดดอกติ เสียงรถไถแฮงกว่า นี่ นี่
เขาเอาเก้าอี้อย่างเงี้ยนั่นเขาจะไล่หินเนี่ย
เอาเก้าอี้ออกแน่
เขาจะไล่หินใส่ให้
<laughs> เอาเก้าอี้ออกแน่น้อย เก้าอี้นั่นน่ะนั่นน่ะ โอ้ยมันมีผู้ใดยินดอกพอเอ้ย
ยังไงวะ แต่ที่มาเบิ้งหัวเขาไล่หินไปหาอยู่อะไร แต่ว่าก็จะออกมาไงกันที่มาเบิ้งจริงนั่น
เอาเก้าอี้เอากับถังขยะออก
โอ้ยยังเลย
<laughs>
เขาจะเบิ้งอยู่เนาะ เขาจะเอาหินไปจูบมันหอด
เหม็นพร้อมอยู่เดี๋ยวนี้ ถอดอันนี้ออกได้ปะถอดออก ถอดออก
เขาไม่เที่ยแนวกินนี่ไหม
เออนั่นล่ะมันพากันมักไง โอเค เดี๋ยวเพิ่นก็สิ อันนี้ให้นะพี่น้อง พ่อใหญ่จ้อย เราอยู่ข้างบ้านป้าอำนาจนะ <laughs> อิ๊ว
เอ้ยแต่ก่อนก็มีรถไถไปไถหน้านี่หาแลนดมควนดินี่
เออห่วย
ดมควนบ่ไปดมควน
บอกว่าไปดมควน ก็ไปตบมือเอ๊ะรถไถนา ได้เลยจ้ะ อันนี้ค่ะลูก <laughs> จะเบิ่งได้อละ เออ <laughs> พอมันคุ้มหมองนี้นะคะพี่น้องนะคะเพิ่นก็บ่ได้ลาดไปแต่ที่แรก <laughs> สวัสดีค่ะ นี่ นี่ แฮ่ ผู้สาว โอ้ย โอ้ยอย่ามาแล้วถอ
สองคลิปแล้ว
โอ้ ย
ตั้งแต่รถไถนี่สองคลิปแล้ว
เอาเตี๋ย โอ้ข่อยลืมมาข่อยขึ้นก้อนเจ้าก็จริงแต่ว่าข่อยสต็อปไปข่อยไปเอาถังขยะออกว่างั้น <laughs> เอาละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ไปซ้ำนี้คลิปหน้าพอกันไหมค่ะเดี๋ยวให้เบื้องหน้าคลิปก่อนนี่นะคะ โอ้